สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Sribal Channel นะคะ จะพาเพื่อนๆมาเติมความหวานกันค่ะ เสียงอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ วันนี้เสียงไม่ค่อยดีค่ะ นี่ค่ะมาดูค่ะที่ตลาดน้ำแดงนะคะ มีขนมหวานมากมายหลากหลายนะคะ เจ้านี้เขามีหลากหลายมากมายหลายอย่างนะคะ มาดูกันค่ะ ขนมชั้นก็มี ทุกอย่างมีหมดนะคะ ทุกอย่างมีหมดมาดูกันมาดูกันนี่สาคูใต้ค่ะ สาคูสดใต้นะคะ สาคูกะทิค่ะ มาดูกันใครชอบแบบไหน มาดูกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะกะละแมสดกวนค่ะ มีทุกอย่างบะจ่างข้าวเหนียวแดงตะโก้ ทำมากันใหม่ๆเลยนะคะ วันต่อวันนะคะ มีทุกอย่างหยกมณีก็มีขนมหวานที่ท่านใดชอบทานนะคะ มาที่ตลาดน้ำแดงนี่ค่ะ วันนี้ Sribal Channel พาทุกท่านมาเติมความหวานกันค่ะ มาเติมความหวานกันนะคะ มีเจ้าเดียวในตลาดค่ะ ที่นั่งขายกันแบบนี้เลยนะคะ เรามาเติมความหวานกัน มีมากมายหลายอย่าง ใครที่อยากเติมความหวานเชิญมาด้านนี้เลยนะคะ ดูข้าวเหนียวมะม่วงลูกชุบมีหมดค่ะ ดูหน้าสังขยาดูหน้าข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมูนมีหลายหน้านะคะ หลายไส้หลายหน้านะคะ พากันมาดูเลือกทานกันได้ค่ะ มีมากมายหลายอย่างเห็นไหม หน้าของข้าวเหนียวมูน นั่งตักกันใหม่ๆเลยนะคะ ทำใหม่ๆขายวันต่อวันกันเลยนะคะ ท่านผู้ชมชอบแบบไหนนะคะ มาเลือกได้เลยกะละแมนี่ก็อร่อยค่ะ นี่ Sribal Channel จัดมาแล้วค่ะ กะละแมอร่อยค่ะ ทุกอย่างอร่อยหมดนะคะ ไม่หวานมากนะคะ ไม่หวานมาก มีให้ท่านเลือกมากมายหลากหลายนะคะ มาเที่ยวตลาดเทพประธานค่ะ ชื่อตลาดเทพประธาน ตลาดใกล้บ้าน Sribal Channel นะคะ ไปซื้อหากันได้เลยค่ะ นี่ตะโก้มีหลากหลายเลยนะคะ ท่านไหนที่ชอบกินขนมหวานนะคะ ไม่หวานมากบางอย่างไม่หวานมากค่ะ มาชมมาดู Sribal Channel ไปดูไปชมซื้อมาด้วยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวเขาใกล้จะหมดแล้ว ดูดูหน้าหน้าของข้าวเหนียวมูนเขานะคะ มีหลายหน้าเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ Sribal Channel อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ Sribal Channel นะคะ จะได้มีสิ่งดีๆนำเสนอต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ